Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
เมื่อวานเนาะ
จ้ะแต่เมื่อวานบ่ายสอง
บ่ายสอง บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่
จ้ะมาถึงเย็น
ตำสามชั่วโมง อันนี้ก็
มารอบมารอบเช้าอีกเอ่อตีสองมาถึงประมาณตีสี่เสร็จ
ตำเออ ตำตีสองแล้วมาถึงตีสี่ตำหกทีครับ
จ้ะ
ตอนช่วงบ่ายสามทีช่วงเช้าอีกอีก
สาม
อีกสามทีก็จะได้เป็นแบบนี้ขาวสะอาดนะครับโอเคครับอันนี้ห่อยังไงป้า
ใช่ ห่ออย่างนี้ไง
อ๋ออ่ะอันนี้ลองลองผ่าทั้งตัวเอ้ยลองเอ้ยใบตองทั้งที
สองสองชั้น
สอง สองเจนก็
สองเพื่อมันให้มันเออให้มันมีความชุ่มชื้น
ให้มัน อ๋อให้มันคล้ายๆเก็บรักษาความชื้นไม่ไม่แข็งแต่นี่พอเป็นแบบนี้อันนี้ถึงจักโลถึงโลไหมหรือแค่
มันก็จะได้ไม่แข็ง ใช่ใช่ ไม่ถึงจ้ะอันนี้มัน
สองขีดสามขีด
มันอ่า สองห่อได้ครึ่งโล
สสสองห่อหรือครึ่งโลอ๋อประมาณ
ขนาดนี้นะ จ้ะพอทำโลหนึ่งให้สี่ห่อให้ลูกค้าลูกค้าลูกค้าก็สั่ง
สองสองสองขีดครึ่ง
โลหนึ่งให้ทำให้สี่ห่อ
อืม
เป็นโลไปเลยว่า สี่ห่อสามร้อย
สี่ห่อสี่ห่อละสามร้อยคือกิโลหนึ่งสามร้อยบาท
สาม จ้ะ จ้ะ ใช่
ที่เขาไปขายก็ต่อไปไหนพอรู้ไหมในเมืองหรือว่าไปไปไหน
รู้จ้ะ สถานีกีฬา
อ๋อไปขายจีระครับ
จ้ะสถานีกีฬา
จีระหัวรถไฟเอ้ยจีระนั่นไม่ใช่หัวรถไฟ
จ้ะกีฬาไม่ใช่
เขาไปขยำต่อหรือเขาไปขายรู้ไหม
จะขายนี่เลยจ้ะ
เขาขายอย่างนี้เลย
จ้ะถ้าเอาตัวนี้ ไม่ใส่มะพร้าวแต่ตัวนี้ใส่เม็ดอันใส่มะพร้าวจะเอาตัวนี้ จ้ะ
อืม อันนี้ก็
อันนี้ส่งเขา
อ่ะ
ห่อละสิบห้าบาทเขาขายยี่สิบ
อันนี้ก็คลุกเราคลุกมะพร้าวเองเรียบร้อย
จ้ะ ไม่ใช่เลย
มะพร้าวเป็นแบบ ไม่ไม่อ่อนเท่าไรใช่ไหม
จ้ะ
ไม่ไม่
มันพอขูด
พอพอขูดได้พอแบบแต่ไม่แข็งเนาะ
สวย จ้ะไม่แข็ง
อันนี้ก็มา คลุกใส่น้ำตาลหน่อยไหมครับ
จ้ะใส่เกลือใส่น้ำตาลหน่อย
ใส่เกลือน้ำตาลนิดนึงแล้วก็อันนี้ไปส่งสิบห้าบาท
จ้ะ
สิบห้าบาทเราก็ไปเอากำไรเขาก็เอามาไปขายสักยี่สิบ
จ้ะไปขายยี่สิบ
ยี่สิบแพงมาเมื่อกี้ก่อนมาก็เอาไปสักโลครับ
เราสอง เอาไปห้าโลเลยจ้ะ
ห้าโลที่ตำกันมาวานเนาะ
จ้ะเอาแบบที่ว่า ไม่ใส่มะพร้าวเอาโคกเอาปลายนะคะแต่ว่าถ้าเอาเป็นกิโลไปเขาไปผสมเอง
กก ห้าโล ปลาปลายนี่โลเท่าไหร่ครับปลายโลโล
ปลายโลละสองร้อยจ้ะ
สองสองร้อยอ๋อพอชิมเลยไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับ อืมว่าอืมอร่อย
นี่ค่ะกินในกะละมังนี่แหละ
เดี๋ยวผมผมจะ
ชิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเอา
ไม่ไม่เป็นไรผมจะไม่มาพิสูจน์ว่า มันมันอ่อนจริงไหม แล้วมัน ไม่เป็นไรแต่ผม นี่ครับนะ
จะให้ชิมจะให้ชิม ให้ชิมให้โปรโมทให้ด้วยว่าอร่อยไหม
<laughs> เอามาดูไกลๆมาไกลๆมาโคตรไกลๆเลยครับ อันนี้ก็ เอ่อ คือปกติก็ชิมกันทั่วๆไปนะแต่ก็
อยากลองชิมดู
คือมันมีหลายเจ้าเลยแต่เจ้าใครเจ้านั้นก็แต่แต่การส่วนผสม
บ้านนี้จะ ปิดบังนะ
อันนี้ติดหวาน
แต่จะเป็นคนกินกินหวานแต่ก็จะทำแบบออกมาหวานหน่อยนึง
อืม ก็โอเคกินเจ้าไหนก็อร่อยครับ
ใช่ ไม่น่า แต่
อืมไอ้มะพร้าว
ตัวตัวข้าวหมอมันอร่อยอยู่แล้วเนาะ
ดูข้าวเมามันอร่อยอยู่แหละ
ใช่มันขายตัวมันอยู่แล้วเนาะ
อืม ใช่ได้ครับอืมอร่อย อร่อย นี่ก็ เขาก็ไปขาย ต่อวันนี้ขายนี่เลยยี่สิบเจ็ดสองยี่สิบเจ็ดห่อ
โลนึงจะได้ยี่สิบเจ็ด
นั่งกินเล่นอยู่ม้วน
เอาให้มันได้ไหมคะ
<laughs> บอก ให้ชิมครับ
ให้คนไทยกินด้วย
<laughs> ชิมอร่อยครับอร่อย ชิมหมดจะหมดเลย โอเคครับมาชิมถึงที่เลยครับ <laughs> ตัดก่อน <laughs> เอาใหม่หนึ่งสองสาม มาสองสองสองคนนี้คนเดียวกัน หนึ่งสองสาม วันนี้มาชิมข้าวเหมาครับจน จนมดกระทงก็แล้วกันเลย จนมันห่อ กินเล่นกินไปคุยไปมดจอยครับ แบบวันนี้กลางคืน วันนี้ก็มาเยี่ยมครับ ตามล่าหาข้าวเหมาครับแต่ว่าเพลินมัน จะพูดยังไงล่ะ ข้าวเหมาวัฏจักรกันทำนะต้องหนึ่งวันหนึ่งคืน นะครับแต่ต้องมารอบกลางคืน ประมาณตีสี่ออกจากโนนสูงมามาถึงประมาณตีสี่ครึ่ง ตอนนี้ก็ใกล้เกือบตีห้าแล้วมั้งนะครับ
วันนี้ส่งน้อยเนาะ
ส่งมา เอาไปเอาไปแล้วรอบนึงใช่ไหมอันนี้ครับ ครับเอาไปส่งข้าวเหมากันครับ ได้ครับ ครับอันนี้ไปส่งข้าวเหมากันแล้วครับ ครับ เอาข้าวเหมาไปส่งครับ ครับเราช่วยกัน ขนข้าวเหมา ไปส่งไหมครับ อันนี้น้องแมวครับ
น้องไม่รู้
อันนี้ก็หกโมงเช้า
มันเกิดเองก็ว่างอยู่แล้ว
เอาว่าเอาว่างไว้อย่างนี้นะครับเนี่ย
เดี๋ยวก็มา จะมาแล้ว
ยังมีขนมแม่ค้าไปส่งเราไป ขนมข้าวต้มครับ มีข้าวต้มครับ อันนี้มีขนมตาลขนมห่อหรือว่าเนาะ เนาะอันนี้ก็มีข้าวเมาที่จะต้องไปส่งน่าจะไปจิระใช่ไหม เอาไปจิระเนาะ โอเคครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.
ครับ
นี่อันนี้เป็นข้าวเหมา
อ่าข้าวเมา
ข้าวเหมาอ่อนข้าวเหมาอ่อนบ้านบ้านโนนน้อยบ้านน้อย
ข้าวเมาบ้าน บ้านบ้านนน บ้านนนน้อย
อันน้อย
บ้านโนนน้อยบ้านโนนน้อยเราจะเอามาชิม
อ่าซึ่งชาวบ้านเขาเป็น สินค้าโอท็อปแล้วเนี่ย
อ่าเป็นค่าประจำปีพอปีนึงทำทีเดียว
ถ้าแบบ อ่า
ปีหนึ่งได้ทีนึง
อ๋อปีหนึ่ง
อ่า
ปีหนึ่งทีนึงอันนี้หลักฐานนี่ว่ามาจากของแท้ๆเลยนี่
อาทิตย์นึง แค่เลย
นี่มี
อ่า
เออ
เขาเรียกอะไร
เราจะมา
ต้นเนาะต้น
เราจะมาชิม
ข้าวต้นต้นต้นข้าวที่เขามามามัดมาห่อเอาไว้
ค่ะ
เราจะตามไปดูว่าข้างในเป็นยังไงเด้
อ่า
เออเราจะมาชิม
เป็น
เอ่อรสชาติ
จะเป็นจะเป็นตามที่ว่าเขาโฆษณาไหมที่เขา
เขาที่เขาล่ำลือไหม
อืม
ลือไหมว่าข้าวเหมาแถวนี้อร่อย
เออล่ำลือไหมอันนี้เป็นต้นข้าวเลยนะคะต้นข้าว
สดสดอ๋อยืนยันว่ามาจากของจริงอะเนาะ
สดสด มาจากของจริง นะคะ แล้วอันนี้เป็นอ่าเมื่อเราได้ข้าวเม่าแล้วเรามาคลุกนะคะเราก็จะ
เจ้าเว่าเล่าเจ้าเว่าเล่าเจ้าเว่าไทยเว่าไทยมันตกคนละ
เราบอกบอกบอกไทยว่าเป็นบอกลาวว่าเป็น
อ่า อ๋อแล้วอันนี้มันมีอย่างแน่ข้างใน
ไปอยู่กรุงเทพดู
อ๋ออันนี้มี
มีข้าวเมามีมะพร้าว
ข้าว
มะพร้าวผสม
ข้าวเมาผสมมะพร้าว
อ่ะเขา จะได้ใส่กะทิไหม
รสชาติอ่ะลองดูไม่กะทิไม่ใส่นะครับ
อ่ารสชาติเราจะชิมไม่ไม่เอาลองลองกินดูสิ
น้ำตาลอืม
อืมเราลอง
เขา
อร่อย
ชิมคนละ
ใส่น้ำตาลได้ไหม
หอม ใส่นิดหน่อย
ใส่น้ำตาลเลยเนาะ น้ำตาลนิดหน่อย
อืมเป็นไง
โอ้โหเป็นรสชาติของเขาอืมอร่อย
อร่อยครับหอม
ซิปให้เท่าไหร่
อร่อย
สิบให้สิบครับ
สิบให้สิบค่ะ
อืมอ่า
แพงแพงนั่นนี่ห่อละยี่สิบบาทเลย
ให้ห้าดาว
ยี่สิบบาทอ๋อเขา
คือความธรรมชาติ
ยี่สิบบางทีก็ยี่สิบห้าบางทีก็สามสิบแล้วแล้วแต่
อ๋อข้าวเหนียวมันแพงแล้ว
ข้าวเหนียวแพง
แล้วแล้วแต่ปริมาณ
ข้าวเหนียวแพงแล้วค่ะ
บางทีก็ยี่สิบบางทีก็
ตอนนี้แป้งข้าวเหนียวจากสี่สิบก็เหลือลุกขึ้นห้าสิบแล้วตอนนี้แป้งข้าวเหนียวแพง
ยี่สิบห้าบางทีก็สามสิบ อืม
มะพร้าวอ่อนนะครับ
อุ้ยอร่อย
เขียวเขียว
อืมเป็นไงล่ะ
เขียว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 นี่ของแท้นั่นนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะใส่สีไม่ใช่ว่าจะใส่ไอ้ใบเตย
ของแท้ไม่ใส่สีไม่ใส่สีครับอืม อืมเป็นไง
เป็นคน
อ๋อคุณต้องไป
นิ่มไหม
เขียวของข้าว
สัมผัสนิ่ม
หอมไหมหอม
จริงเลย
หอมอร่อยเป็น
อืม
ข้าว ข้าวอ่อนข้าวที่จะเริ่มแก่นะที่เขาเอามาผลิต
อืม ครับ
ต้อง very good
อืมโอเคครับ
แล้วไอเนี่ย ห่อใบตองเนาะ
ห่อใบตองธรรมชาติ
จากวัสดุธรรมชาติ
อืม
สะอาดสะดวกเออปลอดภัย
ไอ้ช่างหอมไหมน่ะ
<laughs> มีสักหอมครับ
ไม่พอไม่พอกินไม่พอกินไม่พอกิน
ไม่พอกินครับอ่าขอบคุณครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยอร่อย
ครับ
อร่อยครับ
อร่อยรสชาติเป็นไงครับ
นุ่มครับ
สิบให้เท่าไหร่ครับเต็มสิบ
เต็มสิบ ให้สิบแล้วกันครับ
การอ่ารสชาติชอบมันเป็นแบบไหนรสชาติเป็น ความรู้สึก
เออมันนุ่มดีครับรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งทำ
เป็นเพิ่งทำเนาะ
แล้วก็หอม
หอม
หอมมะพร้าวแล้วก็หอมข้าวเม่า
ข้าวเม่าอ่อนไหมว่า
ข้าวข้าวเม่าอ่อนครับ
อืมภาษาโคราชว่าไงเขาเรียกอะไรข้าว
ข้าวเม่า
ข้าวเมาอ่อนเนาะ
ข้าวเม่าอ่อนครับ
อ่ามาจากบ้านโนนน้อยนะเนี่ย
อร่อยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ยอด
Da-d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 o, da-da-da-da.